Who's Aruni?
ถึงเวลาธงไทยโบกสะบัดร่วมทัพกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่อต้านการก่อการร้ายระดับโลกเมื่อโอเปอเรเตอร์ไทยคนแรกได้มาสาดแสงแห่งศักยภาพในฐานะฝ่ายตั้งรับให้สมาชิกทีม Rainbow Six เป็นที่ประจักษ์แถมเธอยังเป็นเพื่อน
My friend. My friend.
กับเธอไหมด้วยเชิญพบกับเธอได้แล้วใน Ubisoft Animus Special ผู้เบิกม่านสุริยะ Aruni และอย่าพลาดกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลพิเศษจากเราช่วงท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะ Aruni หรือชื่อจริงคืออาภาตะวันรุ่ง เกิดในจังหวัดชายแดนเบื้องบูรพา ป่างามน้ำตกสวยมากด้วยรอยอารยธรรมโบราณย่านการค้าไทยเขมรหรือจังหวัดสระแก้วนั่นเองเจาะลึกลงไปมากกว่านั้นก็คือเธอเป็นคนอำเภอตาพระยาซึ่งอยู่ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชาเลยนั่นเองครับ Aruni จึงเป็นคนที่เกิดและเติบโตมาท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยกัมพูชากับมรดกบาปที่อาณาเขตนั้นต้องเผชิญก็คือกับระเบิดมากมายเนื่องจากแต่เดิมพื้นที่ใกล้บริเวณนั้นเคยเป็นฐานที่มั่นของผู้นำกองกำลังกัมพูชาในช่วงสงครามเย็นและมีการวางกับระเบิดป้องกันข้าศึกปัจจุบันระเบิดเหล่านั้นก็ยังไม่มีการเก็บกู้จนหมดระเบิดที่ตกค้างอยู่มีเป็นจำนวนมากจนเกิดเป็นตลกร้ายในหมู่ชาวบ้านว่าถ้าจะเข้าป่าก็เอาแค่ข้าวไปก็พอไปหากับเอาข้างหน้าก็ได้เราจึงได้ยินข่าวว่ามีชาวบ้านหรือคนเดินทางแถวนั้นต้องเสียชีวิตจากกับระเบิดมากมายแม้จะระวังตัวเป็นพิเศษก็ตามน้องสาวคนเล็กของ Aruni ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับระเบิดเป็นอุบัติเหตุที่สั่นสะเทือนหัวใจเธออย่างมากและส่งผลให้ Aruni อุทิศชีวิตในการช่วยเหลือคนที่โดนผลกระทบจากการถูกระเบิดหรือคนที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงนั่นเองเมื่อถึงวัยเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย Aruni ก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคว้าปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์รวมถึงนิติศาสตร์มหาบัณฑิตด้วยเธอเริ่มอาชีพเป็นนักสืบเอกชนที่คอยตามรอยการวางระเบิดทั่วทั้งกรุงเทพด้วยทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์อันยอดเยี่ยมและการมองปัญหาจากหลายแง่มุมทำให้ผลงานของเธอเตะตาคนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนเธอได้มาดำรงตำแหน่งฝ่ายสืบสวนกองบังคับการปราบปรามสร้างวีรกรรมในการเปิดโปงแผนการลอบวางระเบิดไม่ต่ำกว่า 4 ครั้งไปจนถึงการจัดการขบวนการค้ามนุษย์ด้วยพูดได้ว่าเธอมีความสามารถในการเชื่อมโยงและแกะรอยสิ่งไม่ชอบมาพากลดีอย่างเหลือเชื่อแม้เธอจะติดนิสัยที่คอยฝ่าฝืนคำสั่งอยู่บ้างเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ก็ตามแต่เหมือนชะตากรรมก็เล่นตลกร้ายอีกครั้งเมื่อ Aruni ต้องเจอกับอุบัติเหตุจากระเบิดเหมือนที่น้องสาวเธอเคยประสบขณะที่เธอกำลังทำภารกิจร่วมกับเทอร์ไมต์ด้วยการขับรถขนระเบิดให้ออกพ้นเขตเมืองโดยมีเทอร์ไมต์คอยพยายามตัดชนวนให้แต่ภารกิจนั้นก็ล้มเหลวเมื่อรถของเธอพุ่งชนจนระเบิดทำงานและฝากรอยแผลเป็นบนมือของเทอร์ไมต์ส่วน Aruni นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขนาดเสียแขนและขาซ้ายไปอย่างถาวรจนแม้แต่เทอร์ไมต์เองก็คิดว่า Aruni อาจไม่มีชีวิตรอดแล้วก็ได้ถึงแม้ว่าเทอร์ไมต์จะคิดผิดแน่นอนครับว่าด้วยสภาพร่างกายหลังโดนระเบิดทำให้ Aruni ไม่สามารถปฏิบัติงานให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อีกต่อไป แต่ชื่อของเธอก็ยังคงเป็นตำนานในโลกของอาชญากรรมอยู่นั่นเอง หลังพักฟื้นไม่นาน Aruni กลับไปทำอาชีพนักสืบเอกชนอีกครั้ง และเธอก็ทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนที่เคย และคราวนี้เรื่องก็ไปเข้าถึงหูเจ้าแม่กาลี หัวหน้ากองกำลังเอกชนไนท์เฮเว่น เธอจึงไม่รอช้าและรีบเดินทางมาที่ไทย เพื่อเจรจาให้ Aruni มาร่วมงาน การตกลงกันครั้งนี้ทำให้ Aruni ได้เข้าถึงเทคโนโลยีอวัยวะเทียมชั้นนำของโลกที่ไนท์เฮเว่นเก็บเอาไว้มากมาย รวมถึงแขนกลที่ส่งหมัดพิฆาตทลายกำแพงได้ ตัวของซิกซ์หัวหน้าทีมเรนโบว์เองก็รู้ข่าวนี้เมื่อเขาเดินทางมาที่ประเทศไทยในช่วงเทศกาลลอยกระทง และเมื่อทีมเรนโบว์ต้องทำงานร่วมกับไนท์เฮเว่นทำให้ Aruni ก็นับเป็นสมาชิกคนหนึ่งของ Rainbow Six เช่นกันซิกซ์ให้ความเห็นถึงศักยภาพของ Aruni เอาไว้ว่า เธอเป็นคนที่มีการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างไร้ที่ติ พรั่งพร้อมไปด้วยทักษะการต่อสู้ด้วยอาวุธและมือเปล่า แต่จุดอ่อนของเธอก็เป็นอย่างที่บอกไปครับว่าบางครั้งเธอก็ยอมแหกกฎเพื่อทำให้ภารกิจของเธอลุล่วง โดยไม่สนกระบวนการทางกฎหมายสักเท่าไหร่ ในด้านลักษณะนิสัยซิกซ์มองว่าจุดเด่นของ Aruni คือความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะการที่เธออุทิศเวลากับเงินจำนวนมากให้องค์กรการกุศล เพื่อช่วยเหลือเหยื่อที่ได้รับผลกระทบจากกับระเบิดในบ้านเกิด รวมถึงเธอยังเก็บภาพกับระเบิดต่างๆ จากพื้นที่ทั่วโลกมาเผยแพร่เพื่อให้เห็นถึงอันตรายที่ฆ่าชีวิตคนบริสุทธิ์ไปเป็นจำนวนมากสำหรับความสัมพันธ์กับโอเปอเรเตอร์คนอื่น แน่นอนครับว่าเราต้องพูดถึงเทอร์ไมต์ก่อนใครเพื่อน หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเทอร์ไมต์ก็คิดว่าตัวเขาเองมีส่วนรับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และคิดว่าเขาทำให้ Aruni ผิดหวัง หลังจาก Aruni ฟื้นขึ้นมาเทอร์ไมต์ก็พยายามติดต่อหาเธอ แต่เธอก็ตอบข้อความเขาแบบสั้นๆห้วนๆจนเขาคิดว่า Aruni คงไม่มีวันกลับมาญาติดีกับเขาได้อีก เมื่อ Aruni ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเรนโบว์แล้ว ก็ถือได้ว่านี่เป็นการกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง เทอร์ไมต์ได้แต่เฝ้ามองเธอฝึกซ้อมอย่างเงียบๆแต่ไม่ช้า Aruni ก็มาเรียกให้เขาได้สติจนทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันว่า Aruni ไม่เคยคิดโทษโกรธเคืองเทอร์ไมต์เลย เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าการเลือกเส้นทางชีวิตนี้ เธอจะต้องพบเจออันตรายแบบไหน เทอร์ไมต์ยังได้รู้อีกว่าที่เธอไม่เคยตอบข้อความเขาก็เพราะเธอยุ่งอยู่กับงานนักสืบนั่นเอง ความจริงนี้ทำให้เทอร์ไมต์รู้สึกโล่งใจ และดีใจที่เขากับ Aruni จะได้ร่วมงานกันอีกครั้ง แม้เขาจะนึกเสียดายลึกๆว่าเขาคงไม่ได้ร่วมงานแบบเป็นทางการกับ Aruni บ่อยนัก เพราะอย่างไรก็ตาม เธอก็ยังสังกัดอยู่กับไนท์เฮเว่นอยู่ดี นี่แหละครับ ถึงระเบิดของเขาจะทำลายกำแพงเสริมแกร่งได้ทุกชนิด แต่จะทำลายกำแพง friend zone นี้ไปได้หรือไม่ เราคงต้องรอดูต่อไป Aruni ยังออกเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ทั่วโลกที่ไม่ค่อยมีเสถียรภาพด้านความปลอดภัยกับ Twitch และ Nomad บ่อยๆ เธอจะใช้ทักษะการถ่ายภาพที่ฝึกฝนอย่างช่ำชอง จากการเป็นนักสืบมาบันทึกเรื่องราวของสถานที่ทุกแห่งที่เธอไปด้วย Aruni ยังมีเพื่อนสนิทอีกตัวหนึ่งเป็นเจ้าหนูยักษ์แอฟริกาที่ชื่อฮีโร่ เราอาจจะคุ้นกับสุนัขที่ฝึกมาค้นหาวัตถุระเบิด แต่รู้หรือไม่ว่าหนูยักษ์แอฟริกามีความสามารถในการค้นหาวัตถุระเบิดเหมือนกันครับ ซึ่งการใช้หนูยักษ์ในงานแบบนี้เขาเริ่มฝึกฝนกันมาตั้งแต่ปี 1997 ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่แต่ไม่ใหญ่เกินไปทำให้มันตรวจจับระเบิดได้ค่อนข้างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ ถึงขนาดที่มีข่าวว่าองค์กรสัตวแพทย์การกุศล หรือ PDSA ได้มอบเหรียญรางวัลสัตว์กล้าหาญผู้เสียสละชีวิตปกป้องมนุษย์ให้เจ้าหนูยักษ์ที่ชื่อเมกาวาในการทำภารกิจค้นหากับระเบิดที่กัมพูชาได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเอง ฟังดูแล้วก็ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไม Aruni ถึงเลือกน้องฮีโร่มาเป็นเพื่อนคู่ใจ คอยออกไปช่วยกู้ภัยกู้ระเบิดด้วยกัน ดีไม่ดีเจ้าหนูตัวนี้อาจมี codename เป็นเมกาวาก็ได้ใครจะรู้ สำหรับอุปกรณ์ประจำตัวของ Aruni ก็คือสุริยะเกตหรือประตูสุริยะ ซึ่งเป็นการติดตั้งประตูเลเซอร์ ที่คอยแผดเผาศัตรูทุกคนที่เดินผ่าน แต่จะเปิดให้ฝ่ายเดียวกันเข้ามาได้ สอดคล้องกับคอนเซปต์ของแสงสว่างกับดวงอาทิตย์ที่เป็นจุดเริ่มต้นการออกแบบทีมพัฒนา แม้แต่ชื่อจริง และ codename ของเธอก็มีความหมายในทำนองเดียวกัน โดยคำว่าอาภา ก็มีความหมายว่าแสงสว่าง และ Aruni ที่มาจากคำว่าอารุณ ก็คือช่วงเวลาย่ำรุ่งที่แสงแรกของวันจะได้ส่องสว่าง ส่วนอุปกรณ์คล้ายดอกไม้ที่ทัดหูของ Aruni ก็คือหูฟังอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากนี้ในภาพ art ที่เป็น teaser วันลอยกระทง เราจะได้เห็นดอกไม้ลักษณะเดียวกันกลัดอยู่บนเสื้อของซิกซ์ด้วย อีกทั้งหมัดแขนกลของเธอก็มีพลังทำลายที่ค่อนข้างรุนแรง จนสามารถเจาะรูบนกำแพงอ่อนได้ และยังสื่อถึงสิ่งที่ซิกซ์บอกไว้อย่างชัดเจนว่าทีมเรนโบว์มีจุดแข็งคือความหลากหลาย และความพิการก็ถือเป็นความหลากหลายอย่างหนึ่ง ไม่ใช่สิ่งที่จะตัดโอกาสใครก็ตามที่มีความสามารถมากพอให้เข้ามาช่วยชีวิตผู้คนนั่นเอง แล้วก็มาถึงเวลาที่เราจะเปิดให้คุณสนุกกับกิจกรรมใน Ubisoft Animus ตอนพิเศษนี้ครับ
เพียงคุณตอบคำถาม 2 ข้อนี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ก็สามารถลุ้นรับเสื้อยืด Rainbow Six Siege ท่านละ 1 ตัวจำนวน 5 รางวัล ส่งตรงถึงบ้านคุณทันที ไม่มีแกง
คำถามคือ 1. Aruni เป็นคนจังหวัดอะไร ส่วนคำถามข้อ 2 จะมี 2 ส่วนครับ คือคุณคิดว่าโอเปอเรเตอร์คนไหนที่จะ combo กับ Aruni ได้ดีที่สุด หรือใครที่คุณคิดว่าน่าจะจับคู่ ship ลงเรือกับ Aruni มากที่สุด จะเลือกตอบทั้ง 2 ส่วน หรือตอบส่วนเดียวก็ได้ครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ตอบได้โดนใจแอดมินที่สุด แอดมินจะไปคอมเมนต์แสดงความยินดี ว่าคุณคือผู้ได้รับรางวัลครับ โดยคุณผู้ชมมีเวลาตอบคำถามถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ และเราจะประกาศชื่อคนที่ได้เสื้อในเพจ Ubisoft Thailand วันนั้นเช่นกัน สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของเกม เจาะลึกตัวละครตัวไหนของเกม Ubisoft โปรดสนับสนุนเราผ่านการกดติดตามช่อง YouTube ให้ช่องของเราสามารถแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้คุณได้ทันใจ และหากใครมีเรื่องราวที่คุณอยากให้เราทำวิดีโอ สามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเรื่องนั้นมีเสียงเรียกร้องมากพอ เราจะทำคลิปนั้นออกมาให้ได้ชมกันแน่นอน รวมถึงอย่าลืมกดติดตาม Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ